นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพ ah ุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะชลีติชิมพาลีจะมหาเถรูสุวรรณมามาภูชนะมามา วัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะพหูชนาะพระวันตุเมนชาลีเตชิมพาลีเจมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลา พลังมามาโพคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมนชาลีเตชิมพาลีจะมหาเถรูสุวรรณมามาโพชนะมามาวัตถุวัถฐามามาพลาพลังมามา โพคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพหูชนาพระวันตุเมนชาลีเิชิมพาลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโพชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโพคะมามา มหาลาโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมนชาลีเตชิมพาลีจจมหาเถโรสุวรรณมามาภูชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามา สนะัพเพชนาพระหูชนาะพระวันตุเมนชาลีเตชิมพาลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสนะัพเพชนาพรหูชนาะ พระวันตุเมนชาลีเตชิมพาลีจะมหาเถรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะพหูชนาะพระวันตุเม นชาลีเตชิมพาลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมนชาลีเตชิมพาลี จมหาเถโรสุวรรณมามาภูชนะมามาวัตถุวัฏามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมนชาลีติชิมพาลีจจมหาเถโร สุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมนชาลีติชิมพาลีจะมหาเถรสุวรรณมามา โูชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโพคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมนชาลีเตชิมพาลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโูชนะมามา วัตถุวัฏฐามามาลาลพลังมามาโพคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมนชาลีเิชิมพาลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโพชนะมามาวัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามาโพคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาลีจะมหาเถรสุวรรณมามาโพชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามา โพคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมนชาลีเตชิมพาลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโพชนะมามาวัตถุวัถามามาพลาพลังมามาโพคะมามา มหาลาโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมนชาลีเตชิมพาลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามา สัพเพชนาะพหูชนาะพระวันตุเมนชาลีเตชิมพาลีจะมหาเถรสุวรรณมามาโูชนะมามาวัตถุวัฏามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะพหูชนาะ พระวันตุเมนชาลีเตชิมพาลีจะมหาเถรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัถฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพหูชนาพระวันตุเม